สวัสดีครับเพื่อนๆ เก็บบันทึกเรื่องราวการเดินทางครับมาฝากกัน นี่ครับช่วงนี้ก็หมดฤดูฝนแล้วนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ทะเลก็เริ่ม กลับเข้ามาสงบ นิ่งนะครับไม่มีคลื่นไม่มีพายุอีกแล้วนะครับตอนนี้สีน้ำทะเลก็เริ่มจะปรับ ให้ใสขึ้นเพราะตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับลมพัดลมทะเลนี่ ลมหนาวเริ่มพัดเข้ามาแล้วนะครับที่จังหวัดระยองครับ เก็บบันทึกเรื่องราวการเดินทางครับมาฝากกันสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวทะเลตอนช่วง ใกล้จะปีใหม่นะครับนี่ครับผมก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดน้ำรินนะครับจังหวัดระยองครับตอนนี้ ก็เดือนพฤศจิกาแล้วใกล้ธันวาแล้วก็ใกล้ ปีใหม่แล้วนะครับ มันเพิ่งเลยลอยกระทงไปได้เมื่อวันสองวันนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่ม กลับมาแล้วตอนก่อนช่วงหน้านี้ก็โห ฝนกระหน่ำน้ำเกือบท่วมนะครับจังหวัดระยองนะครับตอนช่วงนี้ก็กลับเข้ามาสู่ ปกติแล้วนะครับกลับมาสู่ ฤดูหนาวนะครับตอนนี้ลมหนาวเริ่มพัดแล้วครับช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับบ่ายๆก็อาจจะมีแดดแรงบ้างนะครับช่วงนี้ ไม่มีฝนแล้วนะครับนี่ครับก็เลยเก็บบันทึกเรื่องราวการเดินทางครับมาฝากให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับคนที่อยาก จะมาเที่ยวทะเลตอนช่วงปีใหม่คิดดูว่าอยาก ช่วงปีใหม่น้ำทะเลจะเป็นยังไงมั่งเนาะอยากทราบเหตุการณ์สถานการณ์ข่าวนี่ครับผมก็เลยเก็บบันทึกมาให้เพื่อนๆดูว่าตอนนี้ทะเลเรากลับมาดีแล้วนะครับกลับมาเริ่มจะใสเข้าสู่ ยุคช่วงซีซั่นนะครับจะช่วงสู่ปลายปีนะครับ ฤดูแห่งการท่องเที่ยวก็ใกล้เข้ามาถึงแล้วน้ำทะเลเราก็เริ่มแล้วครับตอนนี้ยังไม่ใสเท่าไหร่นะครับยังเพิ่งหมดพายุฝนไปเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับเดี๋ยวช่วงที่หมด ช่วงที่น้ำทะเลมันใสแล้วนะครับช่วงไหนที่มันสวยๆก่อนจะถึง เทศกาลปีใหม่ผมจะ เก็บภาพนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเก็บเรื่อยๆนะครับ มาให้เพื่อนๆดูสำหรับคนที่อยากรู้ว่าใกล้ปีใหม่ทะเลแถวๆโซนระยองชลบุรี จันทร์ตราด จะเป็นยังไงนะครับแถวๆโซนสัตหีบนี่ก็เริ่มสวยนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะเข้าไปโซนสัตหีบแล้วก็จะไปถ่ายทะเลให้เพื่อนๆดูว่าโซนสัตหีบตอนนี้ทะเลเป็นยังไงบ้าง สีน้ำทะเลเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่วันนี้ ผมมาอยู่ที่ระยองนะครับหาดน้ำรินนะครับ จังหวัดระยองก็เลยเก็บ ภาพบรรยากาศทะเลสีน้ำทะเลมาให้เพื่อนๆดูว่าตอนนี้ สีน้ำทะเลของเราเริ่มใกล้ที่จะใสแล้วเริ่มสู่ฤดูการท่องเที่ยวอีกแล้วครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับเก็บทำงานครับเก็บเงินเพื่อ เอามาเที่ยวกันช่วงเทศกาลปีใหม่พักผ่อนหย่อนใจพักผ่อนสมองครับ ชาร์จพลังเพื่อจะ มีแรงไปสู้กับงานในวันข้างหน้า ในวิถีชีวิตของคนทำงานต่อไปนะครับ สำหรับคนที่อยากจะมาชาร์จพลังชาร์จแบต ที่จังหวัดระยองนี่ครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศสำหรับน้ำทะเลใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่มาให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเก็บบันทึกเรื่องราวการเดินทางครับมาฝากกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชอบชมใหม่ๆก็ขอกดติดตามด้วยนะครับ ยอดวิวมันจะได้ยอดวิวทั้งยอดวิวและยอด Subscribe ยอด ผู้ติดตามมันจะได้เพิ่มขึ้น AI มันจะได้เปิดช่องให้ผม มากกว่านี้นะครับ ตอนนี้ยอดวิวน้อยมากเลยนะครับเพื่อนๆ ผมเลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ทำไปคลิปไม่ถึงหลักมันน้อยมากครับ ผมก็เลย ช่วงนี้ก็เลยพักไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ บวกกับตอนนี้ได้ทำงานก็เลยไม่ได้ทำคลิป ทำกับข้าวอะไรให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ อาจจะมีรีวิวอาหารมั่งอะไรมั่งพามาดูทะเลมั่งอะไรแบบนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งทิ้งและ ห่างหายกันไปนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วถึงวินาทีนี้แล้ว ขอกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วขอกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ได้ยิ่งดีนะครับ ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ฟู สวยมากเลย น้ำทะเลเริ่มใสแล้ว ปีซีซั่นใกล้ปีใหม่ใกล้จะมาถึงแล้ว